ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็มาอยู่วัดปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะมาตามแนวทางของปู่ว่าสิมีเพิ่มบ่หรือว่าสิเป็นตัวเดิมเนาะค่ะพี่น้องก็ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะจากปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะ
ที่มาเพิ่มมันจะมีอยู่ห้าสองกับสี่หนึ่งมันมีเท่านี้นี่เลขที่เพิ่มเติมเข้าไปมันจะมีเท่านี้เลขเพิ่นให้ว่าเพิ่นว่าเลขวิ่งของเจนางน่ะ
ค่ะ ค่ะ
วิ่งสองมันเลยวิ่งวิ่งเจนาง
ค่ะ
เพิ่นประกบมาสี่สองแต่ว่าปูคัดออกแล้วสี่สองมามานํกัน
ค่ะ
สิไปอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
เลขมันก็ยังบ่เปลี่ยนหรอกสี่แปดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าเจ็ดกำชับมาว่าบนล่างให้เรียนบนล่าง
ค่ะ
ถ้าออกตัวนี้นั่นคือว่าให้ฟังนั่นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้เลขคำนวณมันจะได้หนึ่ง
อืมอัน
ห้าสองกับสี่หนึ่ง
อืม ค่ะ แต่ว่าเลขมันงามเลยปู่เนาะเลขงามอยู่งวดนี้น่ะ
นะ อ่า
เลขงาม
แต่ว่าห้าสองมันก็เป็นตาเล่นอยู่ดอก
ค่ะ
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยมันก็งามเลยโลงานทานบ่นี่
แม่นปู่แม่นงานงานเดือนสาม
เริ่มเริ่มแล้วงานทานจะเริ่มแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ คือ งวดนี้มั่นใจก็คือมั่นใจคือเก่าแม่นบ่ค่ะปู่
อืมคันคันเฮาเป็นพระนี่เออคนก็สิติดตามหลายเลย
ห้วยสิบ่ สิบ่ขึ้นฮอดบ่บัดนี้สึกน่ะคันเลขบ่ออกมาตัวนี้สิสึกเลยติ
เออ เอ้ย
เฮ้อออกก็สึกบ่ออกก็สึกจังซี่บ่ปู่
คันตัวนี้ก็รวยแล้วตัวนี้ว่าตัวนี้เขาซื้อไว้แล้วพันคูณพัน
ค่ะ อืมสึกเลยเข้าไป
ตัวเดียวนี่ใบลอตเตอรี่อีกที่เอาให้เบิ่งนั่นล่ะหลายๆนั่น
ค่ะ อืม
ว่าในก็สิได้เลขคือเก่าเพราะว่าเลขเจนางสามล้านนี่คันเราบอกว่า
ค่ะ
อืม
แต่ว่าให้ให้ทายนำเด้อเด้อ ให้ทายนำเด้อค่ะหน่อย
เลข เลขวิ่งล่างเนี่ยบ่พลาด
ค่ะ
แล้วก็ประกบคู่มาบนคือบนล่างคือล่างคันพ่อเฮ็ดช่อง YouTube นี่
อืม
รับรองว่าพ่อดังแน่นอนว่า
อืม
เพราะว่า ขาบาดนี่คันบ่มีเลขวิ่งสามล้านเจ็ดล้านคนก็บ่เข้าเบิ่งเออ
ค่ะ
นั่นล่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันนั่งคิดนอนคิดตัดสินใจ
กา
คนก็โทรมาหลามหลายจะซื้ออีหลีบ่ว่าท่าน
ค่ะ
มันถึงเวลาแล้วท่านเนาะ
มันแม่นบ่ล่ะปู่สึกออกไปสิบ่ขึ้นฮอดผ้าเหลืองบ่คะหน่อย
ก็คือเก่าล่ะคือนอนคือเก่านั่นล่ะ
นะ
มาเนี่ย เขาก็ว่าถ้าถึงไปทำ YouTube ก็ ก็นับถือคือเก่านั่นละว่าท่านก็ว่าก็คิดฮอดคือเก่า
ค่ะ
อ่าก็ได้ ช่องยังล่ะก็ทำมาหลายอยู่ช่องซื้อช่องยังล่ะ
นี่ก็สิ ทางทีมงานก็สิขอไปไปถ่ายอีกคือเก่าแล้วเด้อค่ะหน่อย
อ่า อ่า นั่นล่ะก็ที่ศึกษานำเพราะว่าเขาถ่ายแล้วแล้วนี่เขาสิเฮ็ดจังไดจังสิไปลง
ค่ะ อืม
YouTube ได้ที่ศึกษานำอยู่
ค่ะ อ๋อ
มันเฮ็ดบ่ทันได้เป็นดอก
ค่ะแต่ว่ามันมันบ่ยากดอกค่ะหน่อยแต่ว่าเรื่องของเรื่องคือบ่อยากให้สึกปานใดนะ
อ๋อ มัน การเฮ็ดจังได๋แล้วมันถึงวางถึงข้าวมันเนาะ
ค่ะ
โอ้ดังคักขนาดได้ลง YouTube นี่คนถามหลายขนาดบ่ได้รับได้นอน
ค่ะ
คนโทรมา
อืม
ถามว่าจะสึกจริงๆหรือปู่ว่าซั่น
อืม
ท่านพูดว่าปู่จะสึกวันที่หนึ่งนี่มีนานี่
ค่ะ
ก็ฟังหูไว้หูทั้งความตลอด
ค่ะจังว่าได้ข้าวแหละจังว่าได้ข้าวก็เลยชวนทีมงานปะจังไดเฮาก็ไปหาปู่ซะก่อนเท่ามื้อนี้ว่าสั่งซะหน่อย
เออ เออ มัน ก็มีอยู่นั่นล่ะมีเรื่องมีเล่าอ่าโทรศัพท์ก็ออกมาอีก
อืม
มันมีอยู่สามเครื่อง
คือมัน
เครื่องไม่เสียอยู่
มั่นใจชุดนี้แห้งเนาะปู่เนาะงวดนี้มั่นใจ
นะ มั่นใจ
เกินล้านเปอร์เซ็นต์เนาะปู่เนาะ
อืม เออตัวนี้ก็คือว่าให้ฟังนั่นแหละ
อืม อืม
ตัวนี้สี่แปดหนึ่งแต่ว่าเพิ่นว่าให้ตัดเหรียญนำแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าเจ็ดก็ตัดเหรียญนำให้กันบนกันล่างไว้
อืม อืม ค่ะ
เขาว่า ตัวนี้ล่ะบานี้ก็สี่หนึ่งกับห้าสองแล้วมาเฮ็ดตามสูตร
ค่ะ
ตามสูตรให้มาเบิ่งเพราะมันมีสูตรเบิ่งอยู่ สูตรมันมันเป็นแบบนี้
ค่ะปู่
ตัวนี้มันได้หนึ่งกับสอง นี่ตัวนี้ได้ หนึ่งกับสองตัวนี้แปดกับเก้ามันก็เลยมาออกเก้าสอง
ค่ะ ค่ะ
มานี่แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า เก้ากับหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งมานี่หนึ่งบวกหนึ่งได้สองกับสามเลขก็ได้ออกสามศูนย์
ค่ะ
นี่คือสูตร
ค่ะ
สูตรกากบาลมันกะกงกะห้าหนึ่งก็บ่ออก
อืม
มานี่ก็ สูตรมัน
อืม
เก้าที่สี่สามศูนย์แปดแปดบวกสามได้หนึ่งหนึ่งกับสอง มานี่ สาม บวกหนึ่งได้สี่กับห้า ก็เลยเอามาใส่กันคันเลขคือกันใส่กันห้าเก้า เก้ากับหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่งมานี่หนึ่งบวกหนึ่งได้สองกับสามเลขก็เลยออกสามศูนย์
ค่ะ
นี่คือสูตร
ค่ะ
สูตรกากบาทมันกะกลมกะห้าหนึ่งก็บ่ออก
อืม
มานี่ก็ สูตรมัน
อืม
เก้าที่สี่สามศูนย์แปดแปดบวกสามได้หนึ่งหนึ่งกับสอง มานี่ สาม บวกหนึ่งได้สี่กับห้า ก็เลยเอามาใส่กันคันเลขคือกันใส่กันบ่ได้ สี่หนึ่ง สี่สองห้าหนึ่งห้าสองมาตัดออกแล้วสี่สองกับห้าหนึ่งกากบาท เหลือเลขเท่านี้
หาสองเนาะปู่ก็เลยได้ที่มาที่ไปของหาหนึ่งกับหาสองเนาะปู่เนาะ
การมันก็มีหมองมาหมองไปด้วยกัน
เออสี่หนึ่ง
เพราะว่าเฮ็ด
ค่ะอย่าฟังหายเด้อพี่น้องเว้าตด
เฮ็ดออกมาน่ะ เลขมันสิได้เสียละ มันสิได้งวดละสี่คู่สี่คู่ประกบของเราว่าแล้วมันได้สี่คู่
ค่ะ
ตัวนี้นี่ ตัวนี้มันได้หนึ่งกับสอง ตัวนี้มันได้แปดกับเก้าเลขก็เลยออกเก้าสอง บ้านนี้ตัวนี้ได้ศูนย์กับหนึ่ง ตัวนี้ได้สองกับสามเลขก็เลยออกสามศูนย์ มานี่ตัวนี้ได้ สี่กับห้า ตัวนี้ได้หนึ่งกับสอง ก็เลยประกบใส่กัน มีห้าหนึ่งห้าสองสี่หนึ่งสี่สอง
ค่ะ อืม
ประกบแล้วแล้วสี่สองนี่ถือตัด
ค่ะ
แล้วก็ห้าหนึ่งก็ถือตัด
ค่ะ
สี่กับสองเลขเสี่ยงไม่ซ่องละห้าหมื่นมันประมาณน้ำกันไปตัวหนึ่งจนได้
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลื่อนเลขเพิ่มเติมเข้ามามีสี่สองกับ สี่สี่มีห้าสองกับสี่หนึ่งเพิ่มเติมให้
ค่ะ
ซุมนี้มันยังคือเก่าอยู่ มันว่า มันก็มีสูตรเลขเฮ็ดคือกัน
ค่ะปู่
เพราะว่าก็ เพราะว่าคันเลข อันนี้มันเป็นเลขเสี่ยงไม้นี่สี่กับสองเสี่ยงไม้เลขเสี่ยงไม้ต้องละห้าหมื่นนะที่เคยเอาให้เบิ่งกันนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะไปอยู่ตัวหนึ่ง
อืม
มันมีสูตรเลขอยู่แล้วก็ มีเลขวิ่งเจนั่งสามล้านเพื่อจะให้มาลง
อืม
ให้ลงซ่องนี่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเลขเพิ่นหนังค่ากูพอลงในซ่องยูทูบเฮ็ดต้องเป็นของตัวเองเนี่ย สิได้เลขประกบมาบนคือบนล่างคือล่าง
อืม
พร้อมทั้งเลขวิ่ง
ค่ะ ค่ะจังไดก็ให้ทายทำนำเด้อจังไดก็ได้
<laughs> คนเขาหลาย
ค่ะ อาจจะเฮ็ดเฮ็ดช่องก็บ่เป็นหยังดอกปู่แต่ว่าให้ถ่ายนำ ให้ทั้งช่อง
เพราะว่า มันก็ มองง่ายๆก็คือ
ปู่ได้จักพรรษาแล้วเหรอปู่
ฮะ
ได้จักพรรษาแล้วเหรอบวช
ยี่สิบเอ็ดพรรษา
ยี่สิบเอ็ด
อืม
อ่ะยี่สิบเอ็ดพรรษา
โอ้ปู่ปู่
มองง่ายๆคือ
บวชได้จักอายุเท่าไหร่คะนี่ยี่สิบพรรษา
นั่นเหรอ
บวชบวชบวชแต่อายุเท่าไหร่วะสั่น
อายุบ่
ค่ะ บวชตอนบวชไหมปู่
บวชปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ไล่เมืองนั่นสี่สิบสี่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
ยี่สิบปี
อืม
ยี่
ห้าสิบ
ยี่สิบเอ็ดปี
ห้าสิบสี่ปี
ห้าสิบสี่
เออ
อันปู่อายุเท่าไหร่คะตอนนี้ค่ะ
อ่ะ
อายุเท่าไหร่ปู่
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่เลขสิบ่มาตัวนี้ซะวะ
ฮะ
ห้าสี่อ่ะ
บ่ ออก บ่ออกห้าสี่บ่ออก
บ่ออกแค่บ่ปู่
อืม
ถ้าถ้าเลขนี่ถ้ามา สี่แปดหนึ่ง กับแปดหนึ่งห้าเจ็ดนี่ วันที่หนึ่งสึกแท้แน่นอน
อ่า
เบิดทุมั่นใจคักนะปู่เนาะ
ถ้าซ่องก็จะเฮ็ดซ่องมานะเฮ็ดซ่องเป็นเป็นซ่องของเจ้าของซ่องอื่นบ่ไปบ่หาไปเที่ยวหาเอาซ่องอื่นก็ได้ลงแต่ซ่องของเจ้าของนี่ก็บ่แห้งแล้ว
แม่นปู่แม่น
คนก็ได้เขาเบิ่งหลายพร้อมเพราะว่าเลขเขามีที่ไปดีมาก
ค่ะ ค่ะ
คู่ล่างพร้อม
ค่ะ
เจนางที่สิให้
ค่ะ
เจนางที่สิสนับสนุน
ค่ะ
ที่เอาเลขมาให้ลง
ค่ะปู่
นั่นล่ะ
บ่เป็นหยังดอกค่ะหน่อย ทีมงานก็สิขอติดสอยหอยตามคือเก่าค่ะหน่อย ค่ะปู่คะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะจ้าสำหรับแนวทางนะปู่เนาะค่ะ
เออ
สาธุสาธุจ้า
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ปู่ห้าเจ็ดแปดให้แนวทางแล้วเนาะค่ะ เพิ่มกับเพิ่มห้าสองเนี่ยละเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะพี่น้องหวยมันก็มีเขามีรุดเนาะค่ะพี่น้องก็ปู่ก็บอกว่ามั่นใจชุดนี้คักเนาะค่ะถ้าชุดนี้บ่เขาจะซึกว่าสั่นพี่น้องก็รอติดตามข่าวทางปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด subscribe เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆ จากช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดก็จะหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะก็ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ